มันอยู่ปั๊มมันอยู่ปั๊มไอ้นี่ ปั๊มหนามบิน
เรียก
ได้ได้ได้ หน้าผับหน้าผับอยู่หน้าผับ
ไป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 มาไปไป
เอ้ยหน้าหน้าร้านมันออกมาหน้าร้านมันหน้าร้านมันออกมาสองคน ยิงไปยิงไปยิงไปหน้าร้านหน้าร้าน
ยัดเลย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 
ตายตายตายมันตาย
ในผับในผับเพิ่ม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 ในผับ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 
โดนโดนตายตาย
ไปหนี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 
ไปไปออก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 ให้หมดเลยออกให้หมดเลย